สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นบทความของคุณเปลวสีเงินครับเขียนลง หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ชื่อเรื่องว่าเงื่อนไขยุบไม่ยุบสภา นักข่าวถามนายกเมื่อวาน 3 กุมภาพันธ์ 65 เลือกตั้งผู้ว่ากทมกับเลือกตั้งใหญ่สนามไหนจะเกิดขึ้นก่อนกันนายกตอบว่า เลือกตั้งใหญ่ก็ต้องรอดูกฎหมายลูกดูสถานการณ์การเมืองต่างๆเป็นส่วนประกอบส่วนเลือกตั้งผู้ว่ากทมเคยบอกไปนานแล้วว่าเดือนพฤษภาคมและเป็นเรื่องของการเตรียมงานของกระทรวงมหาดไทยและกกต.ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเมื่อเกิดขึ้นโดยไม่คาดหมายก็เป็นไปตามนั้นและยังย้ำว่ากฎหมายลูกก็ไม่มีข้อกังวลอะไรหวังเพียงอย่างเดียวว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วกันก็จะเดินไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้เท่าเดิมก็เป็นคำตอบใหม่น่าสนใจจากเดิมที่ย้ำตลอดไม่ยุบไม่ปรับไม่ออกมาเป็นไม่ยุบไม่ปรับไม่ออกแบบมีเงื่อนไขอย่าทำให้มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นก็แล้วกันก็จะเดินไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้เท่าเดิมแสดงว่าการเมืองซีกรัฐบาลถึงจุดยากวางใจในปริมาณมือสสที่กำหนดเป็นตรายางประทับรับรองความใช่ไม่ใช่ในระบบสภา เป้าหมายเดิมของนายกคืออะไรคือเลือกผู้ว่ากทมเดือนพคก่อนส่วนเลือกตั้งใหญ่รอให้กฎหมายลูก2ฉบับผ่านรัฐสภาและประกาศใช้ราวๆเดือนกรกฎาคมก่อน รวมทั้งกฎหมายสำคัญเช่นพรบงบประมาณปี 66 เรียบร้อยประชุมเอเปกที่ไทยเป็นเจ้าภาพเดือนพฤศจิกาเรียบร้อยนั่นแหละถึงตอนนั้น อยากยุบยุบเลยไปเลือกตั้งใหญ่กันต้นปี 66 แต่ดูเหมือนตอนนี้ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลริกอยากให้ยุบแล้วไปเลือกตั้งใหญ่กันเมษาพฤษภานี้เลยกฎหมายลูกยังไม่ออกยุบได้ไงก็ให้รัฐบาลออกเป็นพรกเลยสิแล้วส่งเข้าสภาให้สส ยกตีนเอ้ยยกโทษยกมือรับรองให้เป็นพรบไปเลยนั่นฝ่ายค้านบางคนเสนอขนาดนั้นทั้งที่สภาเปิดอยู่ทนโทษไม่สนใจถูกผิดทั้งนั้นเมื่อพวกกูอยากได้รัฐบาลต้องหักดิบประชาธิปไตยให้ตามใจพวกกู เพราะอดอยากปากแห้งมา7 ปีอยากแลนสไลด์เป็นรัฐบาลเต็มแก่แล้วโว้ยประมาณนั้นในซีกรัฐบาลพรรคร่วมครั้งนี้เขามีมารยาทน่ารักนะเห็นพลังประชารัฐพรรคแกนกลายเป็นแกนสับปะรดลุงป้อมเล่นบทอุลตร้าแมนแปลงร่างให้พลเอกวิทย์ไปตั้งพรรคใหม่รอท่าแล้วขับ21สสแก๊งธรรมนัสไปเป็นโอปาติกะสสเข้าสิงเรียกว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเกิดปุ๊บมี21เทพสิงสถิตปั๊บเมื่อวาน3กพพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาที่ลุงป้อมตั้งเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐปีก่อนยื่นหนังสือลาออกไปเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยให้21โอปาติกะสสเรียบร้อยลุงป้อมนี่ขมังเวทจริงๆเห็นป้อแป้ปอแปะงั้นเถอะแวบเดียวอับดุลแยกร่างแตกพรรคชนิดน้องกลางน้องเล็กตาค้างอ้าปากหวอ เอาการเห็นจะอย่างนี้แหละเมื่อเกิดพรรคใหม่21เสียงนายกจะว่ายังไงนายกก็ต้องบอกตามมัญญาติผู้ใหญ่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันอยู่แล้วแต่พรรคเศรษฐกิจไทยธรรมนัสก็ไม่เห็นเขาพูดอะไรตรงๆแบบนั้นมีแต่พูดกันว่าต่อรองขอ2เก้าอี้นายกบอกไม่เห็นมีใครมาขอมาต่อรองอะไร ตรงกับที่ธรรมนัสพูดเมื่อวานว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งผมและอาจารย์แหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์รวมถึงพลเอกวิทย์หารือกันคาดว่าทุกอย่างจะลงตัวไม่มีปัญหาผมจึงลาไปพักผ่อนที่ยุโรปนั่นถือเป็นการคาดเดาที่ไม่มีมูลความจริงเพราะไม่เคยมีการพูดคุยแบบนั้นและก็ไม่เคยมีแนวคิดเรื่องการต่อรองเก้าอี้ใดๆทั้งสิ้นพลังประชารัฐก็บิ๊กป้อมเศรษฐกิจไทยก็บิ๊กป้อมตีขลุมว่าเป็นคนละพรรคเดียวกันก็แล้วกันส่วนจะเป็นไม่เป็นไปดูกันตอนมีการโหวตนัดชี้เป็นชี้ตายในสภา21เทพโอปาติกะจะชูนิ้วโป้งหรือคว่ำนิ้วโป้งให้นายกธรรมนัสพูดเป็นปริศนานะ ทั้งผมและอาจารย์แหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์รวมถึงพลเอกวิทย์หารือกันหมายความว่าเรื่องแยกไปตั้งพรรคใหม่นอกจากพลเอกวิทย์แล้วธรรมนัสยังปรึกษาหารือกับอาจารย์แหม่มมาโดยตลอดด้วยแล้วแบบนี้อาจารย์แหม่มจะอยู่หรือจะไปหรือหนึ่งร่างสองพรรค ก็เป็นปริศนาเล็กๆที่สังคมคงไม่สนใจเท่าไหร่หรอก พูดถึงการยุบสภาระยะหลังๆประชุมนัดไหนเป็นความนัดนั้นแล้วฝ่ายค้านก็นำมาโหมโรงยุบสภายุบสภาสสรัฐบาลไม่มาประชุมเพื่อไทยโพลธนาสภาล่มเพราะรัฐบาล15 ครั้งแล้วเป็นการสร้างบรรยากาศรัฐบาลงอนแง่นให้ชาวบ้านที่รู้ไม่ทันกลเกมการเมืองฝ่ายค้านหลงเข้าใจว่ารัฐบาลถ้าจะไม่รอดโหวตคว่ำวันไหนก็คว่ำวันนั้นเพราะกระร่อยกระริบเต็มทนแต่คนที่เข้าใจลีลาขากถุยสไตล์เด็กเลี้ยงแกะบอกสภาล่ม15 ครั้งองค์ประชุมไม่ครบนั่นใช่ล่มแต่ไม่ใช่ล่มเพราะสสซีกรัฐบาลไม่มาประชุมคือสสที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้473 คนกึ่งหนึ่งที่จะครบองค์ประชุมคือ238 คนสสซีกรัฐบาลมี265ซีกค้าน208แต่ที่ว่าสภาล่มแต่ละครั้งก็มีสสที่ประชุมอยู่กว่า200 คนแทบทุกครั้งจะขาดกึ่งหนึ่งคือ238ไม่เกิน10 คนหรือว่าบ้างในบางครั้ง นั่นแสดงว่ากว่า200 คนในสภาเป็นสสซีกรัฐบาลล้วนคำถามคือแล้วสสซีกฝ่ายค้านหายหัวไปไหนหมดจึงไม่มาประชุมจึงอยู่เป็นความรับผิดชอบของฝ่ายรัฐบาลที่ต้องทำให้องค์ประชุมครบแต่ถามว่าในความเป็นหน้าที่ของสสฝ่ายค้านต้องเข้าร่วมประชุมใช่ไหมไม่ใช่สสรัฐบาลกินเงินเดือนฝ่ายเดียวฝ่ายค้านก็กินเงินเดือนประชาชนด้วยเหมือนกันจริงไหมอย่างล่าสุดประชุม2 กุมภาพันธ์ สภาล่มครั้งที่15เท่าที่ฟังมีสสประชุม234คนขาดกึ่งหนึ่งคือ238คนไปแค่4เสียงหมายความว่าฝ่ายค้าน208คนไม่มาประชุมกันเลยใช่ไหมนี่ถ้ามาประชุมกันสัก4คนสภาก็จะไม่ล่มจริงไหมด้วยเลขศาสตร์การเมืองนี้คำตอบคือสภาล่มทั้ง15ครั้งเพราะฝ่ายค้านนั่นแหละไม่มาทำหน้าที่ของสสในสภาถ้าบอกว่ามาแต่คอยเล่นเกมพอจะนับองค์ประชุมก็เห็นซีกรัฐบาลน้อยก็เลยพากันตบเท้าออกจากห้องประชุมหรืออยู่ในห้องแต่ไม่แสดงตนเพื่อให้สภาล่มจะได้เอาไปขย่มในเกมยุบสภาไล่นายกทางสังคมข่าวสารทำได้แต่ถามว่าด้วยจิตสำนึกมันใช่ไหม ถ้าแน่จริงวันโหวตกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งทั้งสองฉบับฝ่ายค้านตบเท้าออกจากห้องประชุมทำให้สภาล่มซีหรือไม่ก็โหวตคว่ำก็ให้เห็นซีแบบนั้นจะยกหัวแม่มือแม่ตีนให้เลยถ้าแน่จริงขนาดนั้นเพราะเหตุเหล่านี้แหละระหว่างเลือกผู้ว่ากทมกับเลือกตั้งใหญ่จึงเกิดเงื่อนไขขึ้นในประเด็นอย่างไหนจะเกิดกันก่อนตามในยักษ์ของนายกตอบเมื่อวานนี้ที่ว่ากฎหมายลูกก็ไม่มีข้อกังวลอะไรหวังเพียงอย่างเดียวว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วกันแต่จะเดินไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้เท่าเดิมถ้าสภาล่มเพราะเล่นเกมอย่างนี้28 กุมภาพันธ์ก็ปิดสมัยประชุมแล้วฉะนั้นอย่าเปิดสมัยวิสามัญเพื่อเร่งเอากฎหมายลูกไปเลือกตั้งกันเลยเปลืองแอร์เปลืองไฟเปลืองแรง เจ้าหน้าที่ที่ เช็ดขี้ตีนสสเปล่าๆเพื่อเปิดเล่นเกมล่มจะเปิดหาพระแสงอะไร ฉะนั้นตอนนี้ให้สภาล่มทุกนัดได้นั่นแหละประหยัดดีทั้งไม่ต้องได้ยินเสียงไม่ต้องเห็นหน้าพวกสสทางโทรทัศน์ชาวบ้านจะได้มีความสุขกันบ้าง นี่แหละครับนี่ก็เป็นบทความของคุณเปลวสีเงินที่เขียนเอาไว้ในเช้าเนี่ยนะครับของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 กับเรื่องราวเงื่อนไขการยุบสภาดูแล้วกันครับเวลานี้เนี่ยเปิดสภามาวันใดก็มีล่มทุกครั้งดังนั้นเวลานี้ชาวบ้านชาวช่องนั้นเขาเริ่มที่จะชักเอือมระอาว่าบรรดาสสนี้ตกลงแล้วเข้าสภามาทำอะไรมาเล่นเกมการเมืองหรือมาเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านหรือว่าต้องการแค่ผลประโยชน์ส่วนตัวของพรรคการเมืองตัวเองก็ลองดูแล้วกันนะครับเวลานี้ชาวบ้านชาวช่องนั้นเขาติดตามข่าวสารไม่ได้ หูหนวกตาบอดเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าทุกคนนั้นเข้าใจว่าเวลานี้บรรดานักการเมืองนั้นกำลังโหมกระหน่ำเล่นเกมการเมืองอย่างหนักเพื่อไล่ทุบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไล่ทุบรัฐบาลในขณะนี้ก็ดูนะครับว่าเกมการเมืองเหล่านี้เนี่ยทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนั้นจะดำเนินการอย่างไรกันต่อไปนะครับบ้านเมืองกลายเป็นของเล่นของพวกนักการเมืองไปเสียแล้ววันๆไม่ทำอะไรมัวแต่ปล่อยให้สภาล่มแทนที่จะได้ทำหน้าที่เพื่อประชาชนแต่ไม่ล่ะครับวันนี้มัวแต่มาเล่นเกมการเมืองกันแบบนี้แล้วถึงเวลาประชาชนก็จะสั่งสอนพวกท่านให้รู้ว่า ไอ้บรรดานักการเมืองที่เอาแต่เรื่องของตัวเองนั้น อนาคต ประชาชนเขาจะไม่เลือกคุณกลับมาอีกแน่ครับ